ค่ะนะคะก็รีวิวคลิปนี้นะคะจะมาไม่ได้รีวิวจะมาสอนทำซอสราดนะคะ เป็นสูตรนัวเลยนะ เนี่ยค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันดีกว่า อย่างแรกนะคะเป็นแป้ง นะคะ เป็นแป้งอะไรก็ได้ แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้ เป็นถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นช้อนเมื่อกี้ แล้วก็ กาว TOA นะคะ โลชั่นนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ วันนี้เราถ่ายกล้องมุมสูง เรามาเริ่มกันทำกันเลยดีกว่า ที่ลองนะเดี๋ยวเปื้อน เป็นสมุด นะคะ แล้วก็จะมาดูแป้งกันก่อนเลย คือสูตรเนี้ย เราแนะนำนะ ถ้าเราอยากได้สีอะไรให้เราผสมสีไปที่แป้งเลยนะ เพราะตอนสมมติใช่ป่ะ ถ้าเราใช้เป็นสีผสมอาหารผสมเนี่ย ผสมไปแล้วเนื้อมันจะต้องบีบก่อนใช้นะ นวดก่อนใช้ เพราะว่ามันจะเป็นตะกอนขึ้นมานะ ข้างล่างเป็นสีอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าไม่เอานะ โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ค่ะนะคะ ขั้นแรกนะคะ ใส่แป้ง แป้งนี่มันจะใส่ตามสูตรนะ ถ้า1ช้อนใส่กาวครึ่งช้อน วันนี้เราทำ3ช้อน โอ้ยไม่เอาอะ ขออนุญาตไปเปลี่ยนสีแป้งได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไปผสมสีแป้งก่อนนะ นะคะ ก็ไปผสมสีเรียบร้อยแล้ว คือเราจะเก็บผสมสีเก็บไว้หลายๆอันไง เราก็ผสมไว้4สี อันนี้สีเหลืองอมเขียวๆอะค่ะ ในกล้องมองไม่ค่อยชัดนะ อาจจะเห็นนิดนึง ว่าเป็นสีเหลือง นะคะ อันนี้คือเราไปผสมมาแล้วนะ ผสมเก็บไว้4สี ก็เก็บไว้4กระปุกเลย จะได้ไม่ต้องผสมอีกนะ ก็เราจะทำ3ช้อน นะคะ 1 2ก็ต้องเป๊ะนะคะ 3โอเค 3ช้อน ทำตามสูตรนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ถึงขนาดเป๊ะอะสูตรนี้นะ ก็ทำเป็นมัว ต่อไป 3ช้อนโลชั่นอะความจริงสูตรนี้โลชั่นมันจะเท่าอ่อมแป้ง แต่ เนื่องจากเรากลัวมันเหลวเกินไปเราก็จะใส่แค่2ช้อนนะ1ช้อน 2 ช้อน โอเคนะโลชั่น <laughs> แล้วก็คนให้โลชั่นกับเนื้อแป้งเข้ากันนิดนึง ก็นะคะ มันก็เนื้อแบบว่า เห็นไหมถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะเหลว เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่กาวอีก มันก็จะหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ นี่นะ เราจะมาใส่กาวกัน เดี๋ยวไปดูกัน นะคะ ก็ใส่กาวไปแล้ว1ช้อนนะ เดี๋ยวใส่ครึ่งนึงค่ะ นะคะ ใส่ครึ่งช้อน อุ้ยกล้อง กลัวตกจังเลย อีกครึ่งช้อนนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่ก่อนนะ นะคะ ก็ใส่กาวไปแล้วนะช้อนครึ่ง แล้วก็คนเลยค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวมาดูนะ ค่ะนะคะ ก็เราจะคนจนแบบไม่มีเม็ดเลยนะ อันนี้ก็ยังมีแบบว่าเป็นเม็ดๆนิดนึง ยังแบบว่าไม่เข้ากันมากนะ ต้องแบบว่าเนื้อเนียนมากเลยค่ะ เพราะว่างั้นแต่ตอนเราบีบอะ เนื้อมันจะ บีบไม่ออกรูมันจะตัน เพราะเม็ดนี่มันไปบังนะคะ ตอนนั้นเราทำเนื้อไม่ค่อยเนียน มันก็เลยแบบว่า ไม่ได้นะ คือถ้าเนี้ยเราใส่กระปุกเราพักไว้อะ เนื้อมันจะค่อยๆเซ็ตตัวเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะ อันนี้คือเราทำไว้ เนื้อมันจะดีมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่เราจะทำเราทำสีอะไรอยู่นะ สีมันดูไม่ออกนะคะ นะขอหน่อย สีเหลืองมั้ง ดูไม่ออกจริงๆ มันเหมือนสีเขียว ในกล้องเหมือนสีเขียวแต่มันไม่ใช่ มันเหมือนสีเหลืองมากกว่านะ สีเหลือง เดี๋ยวเรามาเทียบสีดีกว่า เพื่อความมั่นใจ และมั่นใจ อันนี้สีเหลือง อันนี้สีเขียว ก็สีมันอ่อนจริงๆนะคะ ก็ซอสราดนี่เราทำขายนะคะ แต่เราไม่ได้ทำใส่กระปุกให้นะ เราจะทำใส่ถุงร้อนนะคะ ถุงละ15 บาทนะ ก็คือช้อนละ5 บาทอะ ไม่เอาดีกว่า คือ3ช้อน10 บาทนะ เนี่ย3ช้อน10 บาทได้เท่านี้นะ มันเปลืองกาวด้วย แล้วก็เปลืองพวกแป้งนะคะ นี่นะ เนี่ยตอนเราใช้ไปแล้วก็คนไปมันก็จะเนื้อเนียนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถุงไง ถ้าใส่ถุงมันจะคนไม่ได้ เราใส่กระปุกนะคะ จะใช้ทีไรเราก็ค่อยๆเอามาใส่ถุงทีละนิดนะ เพราะเดี๋ยวมันจะติดนะคะ โอเค มาใส่กันเลยดีกว่า อ่าฮะเดี๋ยวก่อนแป๊บนะ ใส่กัน เนี่ยนะ คิดดู3ช้อนอะ โหติดในถ้วยนะเยอะมาก ก็ขออนุญาตเอาใส่กระปุกให้หมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ก็ค่ะนะคะ ก็เอามาใส่กระปุกเรียบร้อยแล้ว นี่นะ3ช้อนอะยังไม่ถึงครึ่งกระปุกเลย นี่นะก็อย่างที่บอกอะอุปกรณ์มันก็แพงนะ บางอย่างมันก็แพงนะคะ บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงนะเราดูดิแล้วก็มันสูตรนี้ดีด้วยนะ เราก็เลยแบบว่าขายแพงนิดนึงนะคะ10 บาทนะคะเท่านี้นะ10 บาทบางทีอาจจะขึ้นราคาเป็น15ก็ได้เพราะว่ามันดีอะจริงๆนะเรารับประกัน ถ้าสมมติเอามาเคลือบสกูชี่นะคะ อันนี้เราลองเอามาเคลือบ เป็นสูตรใส่กาวเยอะเนื้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วเราไปสมมติสูตรทั่วไปเนี่ยที่เราทำนะเราเอามือไปถูเนี่ยเนื้อมันจะหลุดหล่นมาใช่ไหมอันนี้ไม่หล่นเลยนะเห็นไหมมันดีจริงๆแล้วไปราดสกุชี่ได้ราดฟองน้ำนี่นะนะคะ นี่นะคนไปได้เลยเนื้อมันจะหนึบหนับเลยนะคะก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อสีมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่4สีนะคะ คือสีเพราะว่าจริงๆเราซื้อมาแค่3สีนะ แป้งมันเป็นสีขาว ก็คือเราซื้อมาสีส้ม สีเหลือง สีเขียวเรามาผสมนะคะเราก็ได้นะ ส่วนนี้เราขายนะอุ้ยแบตจะหมด ก็โอเคนะ บ๊ายบาย